สามทักษะที่ช่วยเปลี่ยนคนธรรมดาเป็นมหาเศรษฐีใน ห้า ปีครับ มีคนถามผมเยอะเลยว่าทำยังไงผมถึงจากการเป็นหมอกลายเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจมากมายได้ หรือบางคนถามว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้เร็ว ผมไม่อยากบอกว่าจริงๆเรื่องที่เราต้องเรียนเนี่ยมันมีเยอะมากเลย บางคนก็ไปเรียนทักษะต่างๆนู่นนี่ออนไลน์แล้วก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเรียนเสร็จปุ๊บความรู้ท่วมหัวเลย ผมอยากจะบอกว่ามันมีสามทักษะที่คุณนะถ้าเรียนเลยนะแล้วคุณเอาไปใช้เลยนะมันจะเจ๋งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีโรบินอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีหรือว่าวอร์เรนบัฟเฟตต์สตีฟจ็อบส์ทุกคนพูดเหมือนกันว่าทักษะอันแรกเนี่ยสำคัญมากเลยแล้วทุกคนต้องมีโดยเฉพาะผู้ประกอบการ ทักษะที่หนึ่งก็คือ public speaking หรือการพูดนะครับบางคนบอกว่าการพูดคือการที่เราจะต้องแบบไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วครับแค่คุณสามารถพูดและอธิบายคนอื่นได้อธิบายลูกคุณได้ลูกคุณสำเร็จอธิบายทีมงานได้ทีมงานเข้าใจคุณอธิบายในออนไลน์ได้คุณสามารถทำการตลาดที่เรียกว่าการตลาดแบบให้ความรู้หรือให้ข้อมูลได้คุณเห็นไหมครับว่า Public Speaking เดี๋ยวนี้แค่คุณมีมือถือชีวิตเปลี่ยนไปแล้วครับคุณสามารถพูดต่อหน้ามือถือผ่านออนไลน์ผ่านคลิปแล้วก็ส่งไปให้คนอื่นให้คนอื่นดูคนอื่นชอบคนอื่นเข้าใจสินค้าคุณก็ขายได้แล้วครับทักษะที่สองนะครับคือ Money Management หรือการบริหารการเงินเองบางคนบอกว่าก็แค่เก็บเงินออมผมบอกว่าอันนั้นนะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำก็คือการทำ Money Management ก็คือการที่คุณรู้จักการบริหารกระแสเงินสดเงินจะมีเข้ากระเป๋าคุณและออกจากกระเป๋าคุณและทำยังไงให้มันมีเงินอยู่ในกระเป๋าคุณนะครับตลอดเวลาแล้วคุณสามารถมีกระแสเงินสดเหล่านี้ใช้ในการทำธุรกิจได้แล้วคุณจะมั่งคั่งมากขึ้นได้ด้วยนะครับผมถามกูรูความสำเร็จด้านการเงินหลายๆคนรวมถึงอ่านหนังสือด้วยทุกคนพูดคล้ายๆกันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถบริหารกระแสเงินสดได้ธุรกิจของเรามันจะขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแต่คุณนึกภาพดูถ้าเดือนนี้คุณต้องจ่ายเงินลูกน้องแล้วปรากฏว่าเงินไม่มีแล้วคุณต้องไปกู้เงินมาซึ่งดอกเบี้ยอาจจะแพงมากเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลสุดท้ายกำไรทั้งหมดของธุรกิจคุณมันจะเข้าไปอยู่ในธนาคารของคนอื่น <laughs> ไม่ใช่เป็นกำไรของเราดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจมีกำไรคุณต้องรู้จักการดูแลกระแสเงินสดในธุรกิจให้ได้ครับถ้ากระแสเงินสดยังมีไหลเวียนตลอดธุรกิจคุณจะดำเนินไปแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วครับทักษะที่สามคือ time management นะครับ แปลง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักการบริหารเวลาสมัยก่อนเนี่ยเวลามีคนบอกว่าซื้อของมาหนึ่งร้อยบาทขายได้หนึ่งร้อยสิบบาทกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นผมบอกว่าเป็นพื้นฐานแล้วครับผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นแล้วเพราะทุกคนทำธุรกิจมาก็คือต้องมีกำไรอยู่แล้วไม่งั้นทำแล้วขาดทุนทำแล้วขาดทุนตลอดแล้วเราจะสามารถทำธุรกิจให้มันขยายได้ไงทำธุรกิจต้องมีกำไรอันนี้เราไม่พูดถึงมันเป็นเบสิกมากๆอีกอันนึงที่คนที่เป็นผู้ประกอบการนะแล้วอยากขยายธุรกิจแบบผมคือมีธุรกิจหลายๆอันพร้อมกันคุณต้องรู้จักการบริหารเวลา เวลาของคุณเนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าในหนึ่งชั่วโมงที่คุณกำลังทำงานอยู่ งานอะไรที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดทำการตลาดไหมเช็คสต็อกไหมถูบ้านกวาดบ้านไหมถูออฟฟิศไหมหรือว่าไปเช็ดกระจกไหมหรือว่าการที่ไปยืนสั่งลูกน้อง ผมรู้เลยว่าถ้าเราสามารถบริหารเวลานะครับได้อย่างเหมาะสมนะคุณจะรู้เลยว่ามันจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง อย่างในธุรกิจเท่านั้นที่คุณไปใช้เวลากับมัน แล้วที่เหลือคุณหาคนทำแทนพูดง่ายๆคือ การบริหารเวลาที่ดีคือการที่คุณหาคนอื่นมาทำงานแทนคุณ แล้วคุณทำงานเฉพาะบางเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะการตลาดผมบอกได้เลยว่า ปัจจุบันธุรกิจมันอยู่บนออนไลน์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตลาดคุณต้องเป็นคนคิดเอง โปรเจกต์คุณคุณรู้จักสินค้าคุณดีที่สุด คุณรู้จักการบริการคุณดีที่สุด คุณรู้จักบริษัทคุณดีที่สุด ดังนั้นภาพลักษณ์ branding ทุกอย่างมันต้องออกมาจากไอเดียของคุณ แล้วคุณถึงจะสามารถทำธุรกิจออนไลน์ประสบความสำเร็จและใช้ต้นทุนต่ำแถมสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นด้วย ดังนั้นอย่าลืมนะครับสามทักษะที่ผมบอกไปนะครับ แค่คุณมี สาม ทักษะนี้นะครับ คุณจะเป็นผู้ประกอบการเป็น ห้า ธุรกิจหรือ สิบ ธุรกิจแบบผมก็ได้คุณสามารถทำได้ ถ้าคุณทำสามทักษะนี้ได้ครับ ชอบความรู้ดีๆอย่างนี้เราเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team นะครับ สวัสดีครับ